ก็ขอกล่าวกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผม GoderChannel นะผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะผมใน server ของ the hive นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นของซ่อนแอบกันนะครับผมก็คือด่านที่อยู่ตรงหน้าผมเลยโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมไป นี่นะครับผมก็คือด่านของ Hide นี่ครับผม Hide and Seek นะก็กดไปเลย แล้วกดเอาผมเลือกอันแรกนะ มันจะเข้ามาใน map นะครับผม ซึ่งในแบบนี้มันจะมีคนเล่นอยู่ประมาณพันคนนะครับ ซึ่งในเนี้ย เราจะส่งเนี่ยเห็นไหม ก็เป็นแตงโมนะครับ ทีนี้ก็รอมาเข้าเกมนะมาเข้าเกมแล้วมันจะ ให้เราเป็นนะ นี่ครับเราได้เป็นแตงโมแล้วนะ เราแค่ไปหาที่แอบที่มันเหมือนแตงโมนะ แค่นั้นเราก็จะแอบเนียนแล้วนะครับขอหาแป๊บ ตรงนี้ไม่ได้ครับ ให้ผมว่าเราแอบตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ครับ นี่ครับ แอบตรงนี้ไปก่อนนะ นี่เดี๋ยวคนหามันจะรู้นะ โอเค เพราะว่าผมจะรอดแล้วกันนะ เฮ้ย มีคนระเบิดไปครับ ลุ้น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  เฮ้ย มีคนเป็นแตงโมอยู่บนนั้นด้วยนะ ลุ้นมากครับว่าเราจะโดนหรือเปล่านะ เพราะตอนนี้เราเป็นเมลอนใช่ไหมในนี้ไม่เห็น เราจะเห็นตัวเองได้มันต่อเว้นเราอยู่ตรงนี้ เอาเรียบร้อยหมดตายแล้วครับ เอาไง เอาไง ผมขอแอบเนียนๆแล้วกัน ไหนครับคุณหานู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้ว ผมก็อยู่ตรงนี้แหละ เพราะตรงนี้มันมีแตงโมเยอะนะ ตรงอื่นเนี่ยมันมันคือแบบไม่มีเลยอุ้ย เจอกอหญ้าใส่แว่นครับ เราเจอคนหาเอ้ยมันมาแล้ว ไม่รู้ กดตีได้นะครับ แต่เท่าที่ไปลองคืออะไรค่ะ มันจะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ <coughs> โอ้ไปนู่นแล้ว มาแล้ว อย่ามาแล้วกันนะ อย่ามา อย่ามา เอ้า สวยดีครับแต่ แต่มีดาบตีทีละอะไรตีพันหนึ่งอะ ตอนนี้เหลือสอง สองนาทีแล้ว นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นครับ ลงมาสิลงมาสิ งั้นอย่างงั้นอย่างงั้นอย่างงั้น ลงมา ลงมาสิครับลงมาสิครับ ลงมาสิครับ นี่มันไม่รู้ตัวว่าผมตีมันเว้ย ซึ่งมันไปนู่นแล้ว ซึ่งมันไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ มันคิดว่าแตงโมมันมีแค่นี้เว้ยแล้วผมก็ตีมันไปสองสามรอบอ่ะ มันก็ยังไม่รู้ตัวอีกอ่ะโอ้โหโคตรเนียนเลยโอ๊ย เพื่อนโดนฆ่าแล้วชิบหาย มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้นั่นมาแล้วครับ ฟางมาแล้วฟางมาแล้ว อย่ามาทางนี้นะ เหลือตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีแล้ว กองฟางนี่ไปแอบเร็ว ผมนึกกันว่าผมจะรอดหรือเปล่า ผมรอดนี่คือผมชนะเลยนะ อุ้ย มันไม่มากันเลยอ่ะ นี่ขนาดผมแอบตรงนี้เนี่ยมันยังไม่รู้อีกอ่ะไอ้มันยืนตรงเนี้ย แล้วคนตีข้างบนยังไม่รู้อีกได้ กองฟางนะมีกำมาตีนะครับ ถ้ากองฟางจะอยู่ข้างบนนู้น เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วนี่นี่กองฟางใส่แว่นนี้ครับ กับไอเป็ดนะ อะไรอ่ะหมวดเชฟเหรอ แตงโมหมวดเชฟเหรอ มันมีด้วยเหรอ ไม่ไม่อยากรู้เหมือนกันว่ามาจากไหน อยากได้ เหลือสี่เหลือ ห้าสิบวิแล้วครับ ผมจะชนะแล้ว จะชนะแล้วนะครับ ผมว่าจะชนะแล้วกันนะ อยากชนะมากเลย อุ้ย YouTube เฮ้ย เฮ้ย สวยไม่มาทางนี้ สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแล้วนะ ว้าย ไป ไป เย้ Let's go baby สตาม ว้าวผมได้ที่หนึ่งด้วยเป็นไงล่ะ นี่ครับผมได้ที่หนึ่งเอง นี่ครับทุกคนดูดูไว้ดูไว้ดูไว้นี่ ถ้าใครยังไม่เหมือนผมนะก็ต้องแอบเนียนๆนะครับผมแล้วก็ตี หายนะครับผมก็คือคนหาย ตีบ่อยๆมันจะได้อย่างนี้นะ วันนี้นะผมผมก็จะเล่นสองเกมนะครับ ผมจะมีตารางลงคลิปให้นะผมซึ่ง ตารางลงคลิปนะผมผมจะให้ในคลิปเลยนะครับ ซึ่งคลิปถัดไปนะผมจะให้ตารางลงคลิปนะ ว่าผมนั้น จะลงตอนเวลาไหนนะครับผม โอเค ผมก็จะให้ตารางลงคลิปทุกคนนะ ทุกคนไม่รู้ว่าผมนั้นจะลงคลิปวันไหน คือผมว่างทุกวันนะครับผมลงคลิปตอนนี้ผมให้ให้ว่างทุกวัน แต่ผมไม่ว่าให้หรอกว่าผมลงกี่โมงทุกคนจะรู้เองว่าในคลิปอะ ผมจะทำตารางลงคลิปไว้ให้ใน ช่องคอมเมนต์นะ ช่องคอมเมนต์นะมันจะมีบอกด้วยว่าผมนั้น ลงคลิปวันไหนบ้างนะครับผม มาเกมที่สอง ผมได้เป็น จะเป็นอะไร โทครับ โทครับมันต้องอยู่ในนี้เปล่า มีแต่กองอะ นี่หรอ มันห้องปรุงยา นี่ไงโต๊ะครับโต๊ะครับโต๊ะครับเจอแล้วเจอแล้ว โต๊ะครับอยู่ไหนอือหือ ไม่มีโต๊ะครับเลยอะ มีแต่กล่อง นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอเจอเจอแล้วเจอแล้ว แอบแอบแอบ แอบทำไปดีเลยครับอุ้ย ตอนแรกคิดว่าโต๊ะครับมันไม่มีนะวันนี้แบบนี้ก็เลยผมไม่ได้ไม่หาดีกว่า มาแล้วมาแล้ว เอาหายไปไหน ต้องตีฮังเกอร์ให้ได้ ต้องตีสีให้ได้ เราจะได้นะ ไปมีคนตายแล้ว นู่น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  ชื่อแดงๆใช่ไหม แต่ตรงนู้นก็มี เฮ้ยหายไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย มันบ้ามากครับ ลุ้นอยู่ตอนนี้ว่าจะรอดหรือเปล่าถ้ารอดก็คือ ผมนั้น จะลอง ดูนะผมว่าผมนั้นจะได้เป็น เอ่อซีหรือเปล่านะ เฮ้ยตัวครับตายแล้วเลยแค่ผมตัวครับเดียวอะ ตัวครับคนเดียวที่ผมเหลืออยู่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย YouTube อย่าเด้ง พอเราปิด YouTube นะผมขออภัยด้วยนะเดี๋ยวผมจะตัดให้เดี๋ยวผมจะตัดออกให้ เฮ้ย เอา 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 what เอา อะไรเนี่ย เบรก what งง ตอนนี้ผมจะติด top หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าติด top นี่คือผมดีใจมากเลยนะ แต่ top นี่คือดีใจจัดๆเลยอะ ผมติด top ไปแล้วรอบแรกอะ อันนี้ผมไม่สองแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยเกิดไปเปล่ารอดเยอะเกิน เฮ้ยมันจะรอดมันมา แล้วผมลืมบอกด้วยว่า วันละคลิปนะครับผมผมจะลงผมจะเล่นแค่สองตาถึงสามตานะผมเพราะ ผมนั้นไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นลงคลิปผมว่างนะแต่ถ้าเวลาเล่นอย่างนี้นะผมผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เพราะผมต้อง เอ่อทำงานนะครับผมแล้วก็ ไปเรียนนะครับ ผมจะเดี๋ยวผมจะแปะให้ในเกี่ยวกับนะว่าผมอายุเท่าไหร่ชื่ออะไรนะ เฮ้ย อุ้ยมิสเตอร์บีท เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโน่นโน่นโน่น อยู่นู่นครับอยู่นู่น มันจะวิ่งผ่านนั่นน่ะนั่นน่ะชื่อแดงครับ นี่มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วขอขอตีขอตีขอตีไปไปเอ้ยตีไม่ได้ โถ เกือบได้แล้ว นู่นอยู่นู่นนะตะวันตรงตัวค้าอะตัวค้าคือตีได้อะ แต่ไม่ยอมมาตัวขาวครับผม ก็เลยไปที่อื่น เหลือเวลาห้าสิบกว่าวิแล้วอ่ะ มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่า เอ้ยอย่างง่ายเกินไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ อุ้ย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  ไป โอ้ ปล่อยผมไป ผมเออ ไม่น่าพูดเลยว่าง่ายเกินไปเนอะผมแตกเลย โอเคมาลุยกัน ตัวคาบสอง ขอโทษนะครับผมที่ผมบอกว่าง่ายเกินไป ตัวคาบสอง เอ่อบาเรลหนึ่ง เราหาบาเรลก่อนไหม หาบาเรลง่ายสุดเลย ตัวคาบตรงนี้หรือเปล่า โมไม่นะ นี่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 ไอ้ไอ้แว่นโอ้ ไม่เป็นไรนะดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า มาดูกันนะ ผมไม่ติด top เห็นไหมเพราะผมไม่ได้แอบมาดูดิ no โอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ